สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็จะมาอยู่ในเกมกัน อี พี สอง ครั้งที่แล้วเป็น อี พี หนึ่งนะจ๊ะ ก็มาเล่นเกม Toca Boca อี พี หนึ่ง อี พี สอง กันเลย นี่ ไปเริ่มกันเลย นี่งั้นฉันไปเนี่ยผู้คนอะไปซื้อของขวัญให้ลูกกัน โอเค โอ้ยโอเคจ้า นี่คุณพ่อในที่สุดก็ถึงแล้วนะ โอเค ลูกลองเปิดดู พ่อเปิดกล่องของขวัญรับไม่ได้เลยอ่ะ จริงแสดงว่าต้องรับจากตรงนี้ไปเหรอ มันขู่ใหญ่เลยนะน่ะลูก อืม ไม่เป็นไรหรอกนะให้มันขู่อ่ะ มันขู่อ่ะลูกเอาไปเก็บเถอะ ไม่เป็นไร เฮ้ย เอานี่ มันโยนทำไมอ่ะ เธอโยนของหนูทำไม โอ้ยยังชั่ว โอ้ย อ่ะลองสั่งดูกัน ว่าไปเอาของมาดีกว่าเผื่อเขาอาจจะผลิตให้เรา นี่แล้วเราก็มาเลิกกันตรงนี้เลย อันนี้ดีกว่า ว้าว พ่อคุณพ่อลองอันนี้ดูสิมันอาจจะผลิตให้ก็ได้นะ โอเค แล้วก็รอ ทำไมมันไม่ผลิตให้หนู เฮ้ย มันไม่ผลิตให้จริง ไปบอกคนขายแล้วยี่ นี่คุณขายคะอ๋อว่าไง เนี่ยตอนฉันผลิตทีไรแล้วทำไมมันไม่กลายเป็นของฝัน ก็มันเป็นของคุณเพราะว่าเวลามันจะหมดแล้ว ดูเวลาดิเหลือหนึ่งนาทีแล้ว เฮ้ยเหลือหนึ่งนาทีก็เรื่องของแก ฉันจะซื้อแต่ว่าทำไมนี่มันกี่นาทีแล้ว ฉันเนี่ยลูกฉันต้องการของฝันการอะไรทุกอย่างไปเลย ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เฮ้ยเอาของฝันไปเก็บเนี่ย คุณพ่อเอาของฝันไปเก็บเถอะ โอ เค เอาไปเก็บจ้ะลูก ตรงนี้เลย เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาเราว่าเอาเสื้อไปให้เด็กๆกันดีไหม ดีสิ เย้ในที่สุดฉันก็มีเสื้อให้เด็กๆแล้ว อ่ะ หากล่อง มีของเด็กเต็มไปหมดเลย เอาอันนี้ไปด้วย คุณพ่อ โอเค อืม เอ้ย เอาล่ะ ท่านผู้ชมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็คือ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในเพื่อคลิปหน้าต่อไป คลิปหน้าจะมาเล่น อี พี สาม บาย บ๊ายบาย